สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายร้อย Anurak Manjit ชั้นปี 2ตอนสำรวจเลขที่ 30 ครับ การประยุกต์ใช้คำสั่งยุทธการในการสั่งงานทั่วไปของหน่วย สถานการณ์ สวัสดีกำลังพลทุกนาย เนื่องจากผู้บังคับกองพันจะมาตรวจหน่วยในวันพรุ่งนี้ หมวดของเราได้รับมอบภารกิจให้ดำเนิน การเขตสุขาภิบาลรอบกองร้อยโดยผู้บังคับหมวดได้แบ่งมอบความรับผิดชอบให้แต่ละหมู่เรียบร้อยแล้ว ภารกิจหมู่ปืนเล็กที่ 1ของเรารับผิดชอบตัดหญ้าและตัดกิ่งไม้บริเวณด้านหน้ากองร้อยให้แล้วเสร็จ ในเวลา 12:00 นของวันนี้เพราะช่วงบ่ายผู้หมวดจะทำการตรวจ ความเรียบร้อยก่อนผู้บังคับกองร้อยจะตรวจในช่วงเย็น การปฏิบัติเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยผมจะแบ่งมอบความรับผิดชอบดังนี้ ชุดยิงกอรับผิดชอบตั้งแต่ย่านกลางกองร้อยไปทางด้านซ้ายจนถึงคลังอาวุธ ชุดยิงขอรับผิดชอบตั้งแต่ย่านกลางกองร้อยไปด้านขวาจนถึงคลังสื่อสาร การช่วยรบหลังจากนี้ให้เบิก รับเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ด้านหน้าคลังเก็บของให้เรียบร้อย น้ำดื่มน้ำหวานเฮลบลูบอยมีสนับสนุนให้อยู่ด้านหน้ากองร้อยบริเวณนี้ ให้หัวหน้าชุดกำกับดูแลการปฏิบัติในส่วนของตนเองให้เรียบร้อยหากมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติแจ้งมาที่ผมผมจะดูแลในภาพรวม และอยู่ร่วมทำงานกับพวกจนจบภารกิจ การบังคับบัญชาการติดต่อสื่อสาร ในห้วงของการปฏิบัติภารกิจหากผมไม่อยู่หรือติดภารกิจอื่นใดให้หัวหน้าชุด ยิงกอและหัวหน้าชุดยิงขอปฏิบัติหน้าที่แทนผมตามลำดับ มีใครสงสัยการปฏิบัติภารกิจหรือไม่ ถ้าไม่มีใครสงสัยขณะนี้เวลา 08:10 ให้ทุกนายเบิกรับอุปกรณ์แยกย้ายดำเนินการได้ ขอบคุณครับ